ก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองที่รับชมคลิปวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็สำหรับสัปดาห์นี้จะมาอธิบายนะครับ ใบงาน on hair นะครับของนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ อา อาจจะช้าหน่อยนะครับ สัปดาห์นี้เนื่องจากคุณครูนะครับ ติดธุระ กับทางเขตพื้นที่นะครับ เลย ไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำคลิปให้ แต่ก็จะพยายามทำให้ทุกสัปดาห์ให้ได้นะครับ ผมก็สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับ สามารถ ตรวจคำตอบกับคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทำนะดูประกอบไปนะเป็นแนวทางนะครับในการทำเนาะนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ป .ห้า นะครับ เราจะอยู่ที่ ไม่แน่ใจว่าบทที่เท่าไหร่นะครับ มีอยู่ในหนังสืออยู่นะครับผมจำบทไม่ได้แล้วเนาะแต่ว่าเป็นใบงานนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเป็นการบอกเกี่ยวกับอะไรเอ่ยเห็นไหมมีคำแปลให้เราครับ ว่าเขาสูงเขาผมยาวเขาหุ่นดีถูกไหมลูก หรือผมหยิก แสดงว่าเขากำลังจะ บอกเกี่ยวกับอะไรครับ What do they look like? What do they look like? แปลว่าพวกเขามีลักษณะภายนอกเป็นยังไงนะครับ คือลักษณะเป็นยังไงนั่นเอง การบอกลักษณะของ บุคคลนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะเรามาดูเนื้อหากันก่อนครับ คนนี้นะครับชื่อวีนาถูกไหม คนนี้ชื่อซู คุณครูเขียนไปให้แล้วนะครับ พิมพ์ไปให้แล้ว ตัวนี้เป็นเซนติเมตรที่พวกเขาสูงถูกไหมครับ ซูเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม แล้วก็วีนาสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรถูกไหมครับอ่า บรรทัดแรกเขาบอกว่า Vina is one hundred forty centimeters tall นะครับวีนาเนี่ยสูงเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ซี เอ็ม นะครับ ย่อมาจากเซนติเมตรนะครับ อ่าต่อไปบรรทัดที่สองครับ ยังอยู่ที่วีนานะครับ She has long hair เห็นไหม long แปลว่ายาวครับ hair แปลว่าผม ฉะนั้นวีนาเป็นคนที่เป็นยังไงครับ ผมยาวถูกไหมครับ She is slim. She is slim. Slim แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหุ่นดีนะครับ แปลว่าหุ่นดีนั่นเองนะครับ อ่าต่อไปมาดูที่ซูครับซู อ่า S U E เห็นไหม เราต้องดูให้เป็นนะครับว่า คำนี้มันมาจากตรงนี้นะครับวีนานะครับซูมันอยู่ตรงนี้ Sue is one hundred twenty centimeters tall. ซูเนี่ยสูงเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยอะไรครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรถูกไหมครับ ต่อไปเขาบอกว่า she has curly hair. She has curly hair. Hair แปลว่าอะไรครับ hair แปลว่าผม ผมหยิกนั่นเองนะครับ curly hair นะครับ ผมหยิก อันนี้หมดไปแล้วสำหรับผู้หญิง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของการบอกลักษณะผู้ชายนะครับ อ่า มีตัวละครอยู่ สอง ตัวนะครับ มีโทมัสกับวินัยนะครับ Thomas and วินัย อ่า เห็นไหมครับ โทมัสชื่อเขานะครับ โทมัส เรามาดูว่าลักษณะโทมัสเขาอธิบายไว้ว่ายังไงนะครับ เขาบอกว่า Thomas weighs fifty-eight kilograms นะครับ โทมัสเนี่ยหนักเท่าไหร่ครับ ห้าสิบแปด กิโลกรัมถูกไหม คำนี้แปลว่าหนักนะครับ อ่า ต่อไปครับ He has short hair. He has short hair. Short แปลว่าสั้นถูกไหมครับ hair แปลว่าผม แสดงว่าโทมัสจะผมสั้น แล้วก็ he is plump. He is plump แปลว่าโทมัสมีลักษณะที่อวบอ้วนถูกไหมครับ อ่ะต่อไปครับมาดูที่วินัยครับ เขาบอกว่าวินัย weighs thirty-five kilograms หนักเท่าไหร่ครับ thirty-five คือตัวเลขคือ สามสิบห้า กิโลกรัมถูกไหมครับ วินัยนะครับ คนนี้นะครับตัวเล็กๆ He has short hair. Short คืออะไรครับ สั้น hair แปลว่าผม short hair แล้วก็สุดท้าย he is slim คือเขาผอมนั่นเอง ผอมหุ่นดีนั่นแหละนะครับอ่ะสำหรับเนื้อหาเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะไปต่อแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับอ่าโดยดูจากเมื่อสักครู่เลยนะครับ คู่คนสองคู่นี้นะครับ ผู้หญิงหนึ่งคู่ผู้ชายหนึ่งคู่รวมสี่คน แล้วเราจะมาตอบคำถามตรงนี้นะครับในคลิปหน้านะครับ นักเรียนติดตามคลิปหน้าเลยนะครับ